พี่ๆทุกท่านครับ มาดูผัก วันนี้แดดจ้าเลยครับ แดดแรง นี่ผักของผมนะครับ ดอกสะพรั่งนะครับ เดี๋ยวหลังวันที่ 10 ไปนู่นแหละจะตัด <laughs> ตัดไปให้แม่บ้างแล้วก็ตัดเอาไปแจกจ่ายพี่น้องนะครับ นี่เต็มเลยครับ ดอก นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ นะครับ <laughs> งามจริงๆครับ ดอกบานสะพรั่งเลย นี่นะครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวตัดนี้ก็รอบใหม่ก็จะปลูกอีกนะครับ นู่นถึงนู่นครับ อันผักกาดขาวครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ดูสวน ตอนเที่ยงตอนบ่าย ผักหวานก็กำลังงามกำลังงาม สุดยอด ดูแล้วชื่นใจ <laughs> นี่ครับ ยอดผักหวาน <laughs> เต็มต้นเลยครับนี่ เพราะผมแต่งกิ่งนะ ทำสาว ไม่ได้ปล่อยให้มันสูงอีกนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้สูง พริกผมมีแต่หญ้าเต็มอยู่ พริกที่หว่านไว้ มีอยู่ต้นพริกเกิดอยู่ครับ มีผักวาซาบิ นี่ครับ เป็นดอกแล้วครับ เริ่มเป็นดอก ก็ถ้าเป็นดอกก็เก็บเมล็ดไว้เพาะต่ออีกครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ผักคะน้าก็นิดเดียวมันดินตรงนี้ไม่งามครับ แล้วก็ผักสลัดนะครับ งามครับนี่ มีแต่ดอกเต็มเลย มะม่วงผมน่าจะติดลูกอยู่ <laughs> เต็มต้นเลยครับนี่ นี่พวกช่อดอกครับ หนักเลยครับเนี่ย หนักเลย เดี๋ยวถ้าติดลูกก่อนนะครับ ให้ลูกโตก่อน เดี๋ยวส่งให้พี่ๆทานดู <laughs> คนละลูกสองลูก ลูกละกิโล นะครับ เต็มต้นอยู่ เดี๋ยวจะหาไม้มาค้ำขึ้นไว้ครับ ตัวนี้ก็มัดกิ่งขึ้น เครื่องนี้กลับกล้องไม่ได้ <laughs> กลับกล้องหน้ากล้องหลังไม่ได้ครับ เมื่อเช้านี้ไม่ได้ไลฟ์สดครับ พอดี มีธุระ นะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ค่อยจับลูกเท่าไหร่ต้นนี้ครับ แห้งหมดครับ อันนี้เขียวเสวย ไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะครับขนาดผมรดน้ำอยู่นะ รดน้ำก็ไม่ค่อยจับ ไม่ค่อยจับลูก แต่ต้นนี้ต้องจับแน่นอน จับลูกแน่นอน ผักหอมของผมเกิดนิดนึงครับผักหอม หญ้านี่ขึ้นเร็วมากครับ เหมือน เราปลูกเลยครับหญ้าเนี่ย ถ้าปลูกจริงๆก็ไม่งอกนะครับ นี่ ปลูกร่องครับผมรดน้ำอยู่นะ รดน้ำให้ จับลูกครับ ก็น่าจะติดลูกอยู่นะ ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยด้วยครับ ตอนนี้ก็เก็บบ้านได้เยอะแล้ว ในแค่นี้แหละ <laughs> พริกของผมก็จับดอก แล้ว เป็นลูกแล้วก็มีครับแต่อีกต้นหนึ่งมี มือดีสี่ขา มากัด ขาดหลุดเลย นะครับ สวยมากครับบานสีเหลืองสะพรั่งเลยครับนี่ สีเหลือง อ่อน ดอกผักกาดดอกครับ หวานนะครับหวานถ้าเอามาลวกมานึ่งแซ่บเลยครับกับน้ำพริก จะแซ่บเลยครับ นี่ก็ทำหลังคามุงแสลมเรียบร้อย จะหาดอกไม้มาปลูกอยู่ครับ แถวนี้ก็มดแดงก็กัดแข้งกัดขาอยู่ แล้วก็พรวนดินแถวนี้ ใส่ปุ๋ยขี้แพะครับ งามอยู่นะครับ ปุ๋ยขี้แพะ ตะไคร้ผมปลูกติดอยู่ <laughs> แล้วก็แช่น้ำมาอยู่ครับ แช่น้ำมาอยู่ ตะไคร้ ตะไคร้ก็มีหลายต้น ติดอยู่นะครับ ติดอยู่ เดี๋ยวตอนค่ำๆ เดี๋ยวค่อยมารดน้ำนะครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ ไม่ต้องกดข้ามโฆษณาครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ